ป๊าปลื้มเลยค่ะ
โอ้ป้าปลื้มเลย เจอป้ากลับมาโอ้โหซบนี้ไหนซบซิรักป้าทำไงรักป้าป้ารักป้าป้าโอ้รักป้าป้าจังเลย
ดีใจไหมคะ เป็นไงมั่งเธอเป็นไงมั่ง
ทิ้งแม่เลยเหรอ ฮะ
สบายดีไหมคะ
ดีไหมคะ
สบายดีไหมคะ ป่าปะ
รักพ่อ โอ้ยดูสิ
ชอบ
ตายแล้ว
เออทิ้งแม่เลยอ่ะ
อืมคิดถึงไหม
ทิ้งแม่มาหาแม่ดีกว่ามาหาแม่
แม่มามีไหมแม่มามีไหม
หาไหม
อืมแต่ปะปีนี่
ทำไมทำนิ่งใส่ฉันน่ะฮะ
เออ
อ๋อรักแม่เหมือนกันเอารักปับปีก่อนรักปับปีทำไงรักปับปีเออ
ป่าปะป่าปะ
เออโอ้รักมากโอ้โอ้โหรักกันมากรักกันมากพ่อลูก
พายพายพายสองพายพายพายแอร์ง่วงเหรอ
อ๋อ อืม
น่าจะง่วง ไพ่ไพ่สับแบบว่าไพ่ไพ่สับ
kiss kiss
เซเซ